เรียนท่านคณะกรรมการและผู้รับฟังทุกท่าน ดิฉันนางสาวอนุมาคงมีสุข คุณครูจากโรงเรียนเพชรประดงเวียงชัยอำเภอไชยา จังหวัดสุราษฎร์ธานี สังกัดสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดสุราษฎร์ธานี วันนี้มานำเสนอ Best Practice วิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ ด้วยกระบวนการคิดขั้นสูงเชิงระบบ GPAS 5 Step เพื่อรองรับการประกันคุณภาพภายนอกของสถานศึกษา เรื่องการพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน วิชาวิทยาศาสตร์ เรื่องความหลากหลายของสิ่งมีชีวิต โดยการจัดการเรียนรู้ด้วยกระบวนการ GPAS 5 Step ร่วมกับบอร์ดเกมของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ค่ะ ค่ะจากสภาพปัญหานะคะ ผู้สอนต้องจัดการเรียนการสอนเพื่อให้ผู้เรียนได้เรียนตามหลักสูตรที่กำหนดให้ เพราะผู้เรียนต้องการเน้นสาระเนื้อหา เพื่อที่จะไปสอบการแข่งขันต่างๆทำให้ผู้เรียนไม่เล็งเห็นถึงความสำคัญของการเรียนวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ จึงไม่สามารถนำความรู้ที่ได้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ รู้แล้วลืมนะคะ ส่งผลให้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิชาวิทยาศาสตร์ลดลง ผู้สอนจึงเล็งเห็นถึงความสำคัญนะคะ จึงใช้กระบวนการ GPAS 5 Step ร่วมกับบอร์ดเกมนะคะ มาพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิชาวิทยาศาสตร์ ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นะคะ เพื่อเพิ่มผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรู้ให้มากขึ้นค่ะ ค่ะแนวคิดและทฤษฎีที่เกี่ยวข้องนะคะ 1ค่ะทักษะกระบวนการคิดและกระบวนการเรียนรู้ GPAS นะคะ เป็นทฤษฎีการสร้างองค์ความรู้ด้วยตัวเอง ที่เน้นให้ผู้เรียนคิดลงมือทำสรุปความรู้ด้วยตัวเอง โดยการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเพื่อนๆนะคะ เพื่อทำให้ผู้เรียนสามารถ สรุปความรู้ด้วยตัวเองได้ค่ะ กระบวนการ GPAS 5 Step นะคะที่นำมาใช้ในการออกแบบการเรียนรู้นะคะ จะมีด้วยกัน 5 ขั้นตอนด้วยกันค่ะ 1 ค่ะ ขั้นการสังเกตและรวบรวมข้อมูลค่ะ ขั้นที่ 2 ค่ะ ขั้นการคิดวิเคราะห์และสรุปความรู้ค่ะ ขั้นที่ 3 ค่ะ สรุปองค์ความรู้ค่ะ 4 ค่ะ การนำเสนอค่ะ ขั้นที่ 5 นะคะ การให้บริการสังคมค่ะ ความหมายของบอร์ดเกมนะคะ เป็นเกมประเภทหนึ่งที่ใช้วัสดุอุปกรณ์ต่างๆ มาผนวกกับกลไกของเกม มีกฎและกติกาที่ซับซ้อนนะคะ เพื่อให้ผู้เล่นรู้จักการวางแผน อาศัยโชคนะคะในการเล่นนะผนวกกับรูปลักษณ์ของเกมที่น่าสนใจนะคะ เพื่อดึงดูดความสนใจให้ผู้เล่นอยากเรียนรู้อยากลองค่ะ ประโยชน์ของบอร์ดเกมนะคะ 1. พัฒนาทักษะการคิด 2. พัฒนาทักษะการแก้ไขปัญหา 3. พัฒนาทางด้านสังคมนะคะ 4. พัฒนาศีลธรรมจริยธรรม 5. เพื่อให้ผู้เรียนเห็นคุณค่าในตัวเองค่ะ ค่ะสำหรับกรอบแนวคิดในการพัฒนานะคะ เราจะนำบอร์ดเกมนะคะมาใช้ในขั้นที่ 3 นะคะ ซึ่งจะเป็นการขั้นสรุปองค์ความรู้นะคะ โดยให้ผู้เรียนนะคะ สรุปองค์ความรู้ผ่านการเล่นเกม การพูดคุยแลกเปลี่ยนการเรียนรู้กับผู้อื่นนะคะ เพื่อให้ผู้เรียนเกิดองค์ความรู้ค่ะ วัตถุประสงค์นะคะ 1 เพื่อพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิชาวิทยาศาสตร์ เรื่องความหลากหลายของสิ่งมีชีวิตค่ะ 2 เพื่อศึกษาความพึงพอใจในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ค่ะ เป้าหมายเชิงปริมาณนะคะ 1 ค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 จำนวน 40 คน มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรู้วิชาวิทยาศาสตร์เพิ่มขึ้นร้อยละ 85 ค่ะ 2 นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 จำนวน 40 คนนะคะ มีความพึงพอใจในการจัดกิจกรรมอยู่ในระดับมากค่ะ เป้าหมายเชิงคุณภาพนะคะ ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรู้วิชาวิทยาศาสตร์ เรื่องความหลากหลายของสิ่งมีชีวิตเพิ่มขึ้นนะคะ และนักเรียนเกิดการคิดอย่างเป็นระบบและมีความสุขในการเรียนค่ะ ขั้นตอนในการดำเนินงานนะคะ จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 4 ขั้นตอนด้วยกันค่ะ ขั้นที่ 1 คือขั้นการเตรียมค่ะ ขั้นที่ 2 ขั้นดำเนินการค่ะ ขั้นที่ 3 ขั้นการตรวจสอบและประเมินผลการพัฒนางานค่ะ ขั้นที่ 4 ขั้นการสรุปและรายงานค่ะ ในขั้นแรกนะคะ ขั้นการดำเนินขั้นการเตรียมการค่ะ คุณครูผู้สอนจะต้องมีการประชุมกับคุณครูที่เกี่ยวข้องเพื่อวางแผนนะคะ ศึกษาเป้าหมายและวิเคราะห์กระบวนการ GPAS 5 นะคะ 3 ค่ะต้องคุณครูผู้สอนจะต้องจัดทำแผนการเรียนรู้นะคะหน่วยการเรียนรู้รวมถึงสื่อการสอนที่ดึงดูดความสนใจของผู้เรียนและเหมาะสมกับผู้เรียนด้วยค่ะ ขั้นที่ 2 นะคะ ขั้นการดำเนินการนะคะ ในขั้นนี้นะคะจะใช้กระบวนการ GPAS 5 Step นะคะ ตั้งแต่ขั้นที่ 1 เลยค่ะ 1 ขั้นการตั้งคำถามและสมมติฐาน ในขั้นนี้นะคะจะฝึกให้นักเรียนวิเคราะห์และตั้งคำถามโดยใช้เทคนิค 5W1H นะคะ มาเป็นพื้นฐานในการตั้งคำถามแล้วก็เป็น ขั้นความสนใจนะคะ 2 ค่ะ การสืบค้นความรู้และสารสนเทศนะคะ ในขั้นนี้จะให้นักเรียนนะคะสืบค้นตามความถนัดของแต่ละบุคคลนะคะ หลังจากสืบค้นแล้วนะคะ ก็นำมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในห้องเรียนในชั้นเรียน โดยมีคุณครูนะคะจะคอยติดตามอำนวยความสะดวก เพื่อให้นักเรียนเกิดการเรียนรู้ด้วยตนเองมากที่สุดนะคะ ขั้นที่ 3 คือการขั้นการสร้างองค์ความรู้นะคะ โดยจะใช้บอร์ดเกมในการสร้างองค์ความรู้และเชื่อมโยงความรู้ค่ะ โดยนะคะคุณครูผู้สอนนะคะจะนำบอร์ดเกมที่เกี่ยวข้องกับบทเรียนนะคะ เพื่อเพิ่มผลสัมฤทธิ์นะคะ ให้ผู้เรียนมีบทบาทในการแสวงหาความรู้ การคิดอย่างเป็นระบบนะคะ และมีปฏิสัมพันธ์จนเกิดความรู้ มีทั้งหมด 3 กิจกรรมด้วยกันนะคะ กิจกรรมแรกก็คือบิงโกสิ่งมีชีวิตค่ะ กิจกรรมที่ 2 นะคะ เกมเศรษฐีสัตว์มีกระดูกสันหลังค่ะ เกมที่ 3 นะคะ เกมเศรษฐีกลุ่มสิ่งมีชีวิตค่ะ ค่ะ ต่อไปขั้นที่ 4 นะคะ จะเป็นการสื่อสารและนำเสนอนะคะ ในขั้นนี้นะคะ คุณครูจะให้นักเรียนนะคะนำเสนอตามความถนัดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแผนพับนะคะ Mind Map นะคะหรือการตัดต่อวิดีโอนะคะแต่ต้องให้เด็กๆนะคะเน้นการใช้เทคโนโลยีอย่างเหมาะสม และสามารถสื่อสารหรือนำเสนอได้อย่างมั่นใจค่ะ ขั้นที่5นะคะขั้นการบริการสังคมและจิตสาธารณะนะคะก็จะหาเวทีต่างๆให้เด็กๆนะคะได้นำเสนอไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมหน้าเสาธงช่วงพักกลางวันเสียงตามสายหรือนะคะเผยแพร่ในเว็บไซต์ต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นเพจโรงเรียน TikTok โรงเรียนนะคะ และที่สำคัญนะคะก็คือจะมีการจัดค่ายวิทยาศาสตร์ค่ะ ค่ะขั้นที่3นะคะจะเป็นขั้นการตรวจสอบและประเมิน การพัฒนางานนะคะในขั้นนี้นะคะผู้เรียนจะต้องมีความตื่นตัวในการเข้าร่วมกิจกรรมนะคะมีการค้นคว้าหาข้อมูลจากหลายแหล่งนะคะโดยมีคุณครูผู้สอนนะคะจะทำหน้าที่เป็นให้ข้อเสนอแนะแล้วก็และช่วยในการพัฒนางานของผู้เรียนค่ะ2ค่ะผู้เรียนจะต้องจัดทำนวัตกรรมแล้ว และผู้สอนจะทำหน้าที่ในการตรวจสอบเรียนรู้ร่วมกับผู้เรียนค่ะ ขั้นที่4ค่ะขั้นการสรุปและรายงานนะคะในขั้นนี้นะคะจะมีการถอดบทเรียนนะคะโดยการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างกลุ่มนะคะแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างชั้นเรียนนะคะโดยนะคะผู้เรียนจะต้องถอด บทเรียนให้ได้ว่าตนเองเรียนรู้อะไรได้อะไรจากการทำนวัตกรรมและสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้อย่างไรค่ะผู้สอนนะคะจะทำหน้าที่ในการสร้างองค์ความรู้นะคะและเผยแพร่นะคะทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษาค่ะ จากผลการดำเนินงานนะคะพบว่านะคะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4จำนวน 40 คน มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนนะคะเพิ่มขึ้นร้อยละ 86.25 นะคะซึ่งเพิ่มขึ้นนะคะอยู่ในร้อยละ 42.17 ค่ะ ด้านที่2นะคะแบบประเมินความพึงพอใจค่ะ3ด้านด้วยกันนะคะด้านที่1ด้านเนื้อหานะคะความพึงพอใจอยู่ในระดับมากค่ะ2ค่ะด้านการออกแบบบทเรียนกิจกรรมการเรียนรู้นะคะ ระดับความพึงพอใจอยู่ในระดับมากที่สุดค่ะ3ค่ะด้านการออกแบบการจัดการเรียนรู้นะคะความพึงพอใจอยู่ในระดับมากความพึงพอใจโดยรวมนะคะจะอยู่ในระดับมากค่ะ ค่ะประโยชน์ที่ได้รับนะคะนักเรียนเกิดความสนุกสนานและอยากร่วมกิจกรรมมากขึ้นนะคะ ครูผู้สอนนะคะเข้าถึงกระบวนการในการผลิตสื่อ ให้เหมาะสมกับผู้เรียนและที่ดึงดูดความสนใจของผู้เรียนโดยสอดคล้องกับตัวชี้วัดในการจัดการเรียนรู้ค่ะผู้ปกครองชื่นชมนะคะและชื่นชอบในการจัดการเรียนการสอนและตระหนักถึงความสำคัญของการเรียนมากขึ้นค่ะ โรงเรียนนะคะมีการสอนวิทยาศาสตร์ในรูปแบบนวัตกรรมของบอร์ดเกมขึ้นมานะคะเพื่อให้ครูผู้สอนนะคะสามารถจัดการเรียนรู้ได้ราบรื่นและดึงดูดความสนใจของผู้เรียนได้มากยิ่งขึ้นค่ะชุมชนมีความพึงพอใจและประทับใจในการสอนที่เน้นให้เด็กๆมีส่วนร่วมกับชุมชนค่ะ ปัจจัยแห่งความสำเร็จนะคะหนึ่งเลยค่ะนักเรียนค่ะนักเรียนเห็นความสำคัญและมีความสุขในการเรียนค่ะสองครูผู้สอนปรับเปลี่ยนบทบาทของตนเองในการสอนพัฒนาตนเองมากขึ้น เพื่อนครูในโรงเรียนให้คำแนะนำและหาสื่อค่ะ ผู้บริหารคอยติดตามแนะนำเพื่อให้การดำเนินงานนะคะประสบความสำเร็จค่ะ และผู้ปกครองนะคะสนับสนุนการจัดกิจกรรมของโรงเรียนทุกกิจกรรมค่ะ แนวทางในการประยุกต์ใช้นะคะ กิจกรรมการสอนวิทยาศาสตร์โดยใช้บอร์ดเกมนะคะ สามารถนำไปบูรณาการกับวิชาอื่น ๆ ได้นะคะ โดยนำไปปรับกิจกรรมหรือเพิ่มกิจกรรมให้สอดคล้องกับสาระหรือมาตรฐานการเรียนรู้ในวิชาต่างๆ ค่ะ ข้อเสนอแนะนะคะ ครูผู้สอนนะคะจะต้องทำหน้าที่เป็นโค้ชในการสนับสนุนอำนวยความสะดวกให้แก่นักเรียนนะคะ ต้องสร้างบรรยากาศให้เด็กๆรู้สึกถึงความอบอุ่นนะคะ สามารถพูดคุยแลกเปลี่ยนการเรียนรู้ได้ค่ะ แต่ต้องคำนึงถึงความแตกต่างของนักเรียน หรือผู้เรียนรายบุคคลด้วยนะคะ ข้อพึงระวังนะคะครูผู้สอนต้องระมัดระวังให้ความเกี่ยวกับความสำคัญของการแพ้ชนะนะคะ บางอย่างนะคะ นักเรียนอาจจะแข่งกันจนเกิดความเครียดนะคะ จนลืมเป้าหมายที่แท้จริงว่าเพื่อทบทวนนะคะ ดังนั้นคุณครูผู้สอนก็จะต้องให้กำลังใจกล่าวชื่นชมนักเรียนอยู่สม่ำเสมอค่ะ การเผยแพร่นะคะก็คือเผยแพร่ภายในโรงเรียนค่ะ มีการร่วม พูดคุยแลกเปลี่ยนการเรียนรู้นะคะ ภายในโรงเรียนผลที่เกี่ยวข้องรวมถึงการสะท้อน ผลในวิชาต่างๆ ในการจัดการเรียนรู้โดยใช้บอร์ดเกมค่ะ การเผยแพร่ภายนอกนะคะ ก็มีการเผยแพร่ผ่านเพจโรงเรียนนะคะ Facebook โรงเรียน TikTok โรงเรียนค่ะ การเผยแพร่ภายนอกนะคะ ก็นำนวัตกรรมนะคะไปเผยแพร่ โดยการสอนในโครงการของ Smart School ค่ะ การเผยแพร่ภายนอกนะคะ ก็ มีการนำเสนอนวัตกรรมการศึกษาเพื่อการศึกษา IFTE นะคะของจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ การนำเสนอนวัตกรรมสุราษฎร์ EDU 4.0 Award นะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นการนำเสนอนวัตกรรมการเรียนรู้ของสถานศึกษาในพื้นที่นวัตกรรมการศึกษาจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ ที่เซ็นทรัลสุราษฎร์ธานีค่ะ ค่ะขอกราบขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่านและผู้รับฟังทุกท่านนะคะ ดิฉันนางสาวอนุมาคงมีสุขนะคะ คุณครูจากโรงเรียนเพชรบุรีเวียงชัยก็ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ